อันนี้เติมน้ำมันที่ลาว 300,000ครับผมยังไม่เต็มถังเลยนะ <laughs> ยังไม่เต็มถังครับลิตรละ อันนี้เบนซินคือแอดซัง ลิตรละ 21,390 บาทเอ้าไม่ใช่หรอ <laughs> น่าจะเป็นกีบเนาะเขาใช้ตู้ไทย อันนี้ กาซวนก็คือดีเซล ลิตรละ 22,170 อัตราแลกเปลี่ยนที่เรามาวันนั้นนี่
ผมเติม60ครับ
1 บาท 1 บาทแลกได้465กีบนะ เติมทีเป็นหมื่นเป็นแสนเลย ลิตรละ 21,000 ก็เอาอยากรู้เป็น ลิตรบาทต่อบาทเท่าไหร่ก็เอา465หารนะครับ มี 300,000
สวัสดีเป๊ะ
CF มีแก๊ง CF ครับ
ได้ครับ คำเดียวนะ คำเดียวเขาจะต้องแข่งกับ รถตู้ทีม A รถหกล้อทีม B รถเมล์ทีม C และรถ10 ล้อทีม D
300,000
มั่นใจเขาแซงนะ
เออ
มันจะเล่งควันกุ้ควันกุ้มอ่ะ อันนี้เป็นห้องวาสนามอย่างก็ปากมองหลวงพระบางเซอร์กิต ถ้าเขาได้แซงรถตู้นะมันก็จะบี้เขาจนเขาง่างอ่ะ ถ้ามันแซงนะมันก็จะไปจ้าตั้งหน้ารอเขาแหบ ถ้าเจอหกล้อน้อยนี่ ระวังนะเขาตอนเขายูเทิร์นน่ะเขาจะจอดแล้วเขาจะทำท่าจะจอดแต่เขาจะเปิดไฟเลี้ยวนะมันจะยูเทิร์นนะระวัง จะเลี้ยวมาแหมเลนเนี่ยเขาต้องระวัง
โยนข้ามเลยเหรอ
สาดแต่ไว้ก่อนเลยอันไหนสงสัยยิงแต่ไว้ก่อน ตั้งแต่นี้ไปมันจะเริ่มเข้าสู่การวุ่นวายหน่อย
เฮ้ย
เส้นเนี่ยจะเป็นเส้นวุ่นวายที่สุดละ
โอเค